บทความเปลวสีเงินคนปลายซอยวันนี้ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ชื่อบทความ ชาติชั่วอย่ามั่ววันชาติ เปลวสีเงินเขียนบทความนี้ขึ้นต้นเอ่ยชื่อรังสิมันต์โรม รู้หรอกว่าคุณเนี่ยเป็นลูกครึ่งอเมริกันไทย นะอเมริกันไทยไทยในตัวคุณเนี่ยครึ่งหนึ่ง ในเมื่อคุณไม่เคารพในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ที่เป็นแกนหลักของความเป็นชาติไทย คุณน่าจะถือสัญชาติอเมริกันนะ แล้วไปอยู่กับพ่อคุณที่สหรัฐโน่น นี่คือขึ้นต้นบทความเปลวสีเงินนะ
ค่ะ
เปลวสีเงินบอกว่าบอกตรงๆ พฤติกรรมคุณที่ทำกับสถาบันชาติมันน่ารังเกียจและบัตรจุดๆๆมาก คนไทยทั้งไทยแท้และไทยผสมส่วนใหญ่นอกจากไม่ปลื้มแล้ว ยังรังเกียจ ขยะแขยง ข้าวและน้ำบนแผ่นดินไทยไม่มียาง หรือคนอย่างคุณไม่มียาง ผมไม่แน่ใจ คุณก็แค่หมากตัวหนึ่งในกระดานของปิยบุตร ตั้งแต่สมัยเป็นนักศึกษา ปิยบุตรชื่นชมนัก บอกเพื่อนรักของเขาคือธนาธรส่วนน้องรักคือรังสิมันต์โรม แต่รังสิมันต์ต้องสำนึกนะ ว่าจุดจบของพรรค ชากอแบงที่ล้มล้างสถาบันกษัตริย์ซึ่งแปลเป็นไทยว่าพรรคก้าวไกลนั้น อันนี้เปลวสีเงินแปลให้นะ จุดจบเป็นยังไง ทั้ง มักซิมิเลียง ลอเปส ปีแอร์ ลุยส์ อองตวน เดอแซงชุส กามีเดมูแลง ชอม ดองตง เรียกว่าทั้งแก๊ง20 กว่าคนจบแบบไหนอย่างไร ทั้งธนาธรปิยบุตร พิธาพันนิกา รวมทั้งรังสิมันต์โรมเองควรรีบศึกษาทบทวนไว้นะ สภากงวองซียงไม่ได้แปลว่าสัปปายะสภาสถานก็จริง แต่สัปปายะสภาสถานทำให้พวกคิดคดกบฏชาติ เป็นเผด็จการทรราชถูกจับแขวนคออย่างที่ชากอแบงถูกมาแล้วทั้งพรรคก็ได้นะ รอยโคย่อมทับรอยเกวียนฉันใด เส้นทางชีวิตของพวกอสัตย์ชาติก็ฉันนั้น รอยโค ย่อมทับรอยเกวียนฉันใด เส้นทางชีวิตของพวกอสัตย์ชาติก็ฉันนั้น ก็ดูพวกที่อ้างเป็นคนรุ่นใหม่นำชาติสิ ภายใต้การนำของเขาเอาอะไรมานำโน่น กลับหลังหัน ไปปลุกผีอสัตย์ชาติ24 มิถุนา 75นำแนวทางคณะราษฎร ที่อ้างประชาชนไปปล้นอำนาจกษัตริย์ มาแบ่งกัน มาแย่งกัน เป็นสารตั้งต้นไปสู่ศตวรรษหน้า อ้างประชาชน
ค่ะ
ไปปล้นอำนาจพระมหากษัตริย์ แล้วเอามาแย่งกันเอง
อืม
เป็นสารตั้งต้นไปสู่ศตวรรษหน้าแล้วจุดจบเป็นยังไง มีกระดูกใครได้ฝังอยู่ในแผ่นดินไทยสักคนไหมล่ะ นั่นคือสิ่งที่อยากให้พวกคุณตระหนัก นี่คุณเปลวเตือนนะฮะ แต่บทบาทที่รังสิมันและพวกคุณแสดงออกต่อสังคมชาติตั้งแต่อดีตยันปัจจุบันขณะ เป็นอย่างไร ข้อความนี้ผมอ่านไม่ได้อะ ต้องไปอ่านเองนะ
<chuckles>
ใครสนใจดิไปอ่านในบทความเผ็ดร้อนนี้ของคุณเปลวสีเงินนะ แล้วลองพิจารณาดูว่ามันใช่เหมือนที่คุณเปลวเขียนไหม นะ รู้ไหม นะการเหิมเกิมหนักข้อ เมื่อก้าวไกลทำท่าจะได้เป็นรัฐบาลเนี่ย นะ จะบอกให้นะสสลูกครึ่งฝรั่ง อย่าเที่ยวอ้าง14 ล้านเสียง แค่กระจุกหนึ่งเป็นฉันทามติ ว่ายกประเทศให้พวกกูแล้ว พวกกูก้าวไกลจะทำยังไงก็ได้ จะแยกแผ่นดินก็ได้จะยกให้ฝรั่งเศสพวกพ่อกูเข้ามาครองก็ได้ จะใช้ระบบระบอบอะไรปกครองก็ได้ แล้วที่นึกว่าเข้าสภา151เสียงครองประเทศได้ แบบนั้นน่ะ เห็นแก่ลูกในท้องเถอะ คิดทบทวนเสียใหม่เถอะ ยังไม่สายเกินจะปรับตัวปรับทัศนคติ คุณพูดได้ไงหรือคุณคิดว่าการได้เป็นรัฐบาลของก้าวไกลคือการได้เป็นเจ้าของประเทศเบ็ดเสร็จ อย่างที่ไปพูด ในงานอภิปราย 91 ปีประชาธิปไตยไทยชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และรัฐธรรมนูญที่ธรรมศาสตร์ 24 มิถุนาที่ผ่านมา คุณเปลวพูดถึงงานสัมมนาเมื่อ 24 มิถุนาที่ผ่านมาที่ธรรมศาสตร์ ที่คุณพูดว่า ทุกครั้งที่เรามาเฉลิมฉลองเราต้องการเปลี่ยนการเฉลิมฉลองให้เป็นวันที่จดจำเป็นวันที่สำคัญแล้วเห็นคุณค่าการเปลี่ยนแปลงการปกครอง เป็นระบอบประชาธิปไตยแต่น่าเสียดายที่การเฉลิมฉลองดังกล่าวถูกบ่อนเซาะทำลายไปในหลายๆครั้ง ถึงแม้อาจจะมีการรื้อฟื้นเป็นครั้งคราว แต่ยังห่างไกลต่อการสร้างความจดจำ ที่จะทำให้วันที่มีความสำคัญเป็นวันชาติจริงๆจะได้เห็นว่าการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยมันยากจริงๆนะคือเป็นความเห็นว่าหวังว่า 24 มิถุนาของทุกปีหลังจากนี้จะเป็นวันชาติที่เราเฉลิมฉลอง
อืม
เราจะสัญญาว่าเราจะไม่ถอยกลับไปสู่ยุคเผด็จการ นะ แล้วก็ตอนท้ายก็ลงว่าเราจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงและเฉลิมฉลอง วันที่ 24 มิถุนายนในฐานะวันชาติร่วมกัน เชื่อมั่นว่าพิธา เป็นนายกคนใหม่
ค่ะ
แล้วจะได้เห็น 24 มิถุนาเป็นวันชาติ นี่คือคำพูดของรังสิมันต์โรมบนเวที
อืม
ทีนี้เจ้าตัวมาแก้ตัวทีหลังว่า
ค่ะ
มันเป็นความเห็นของผมเป็นความเห็นส่วนตัวนะแต่ตอนพูดเนี่ยพูดไปถึงการเป็นนายกของรังสิมันต์ของพิธา
อา นะพิธา
แล้วก็การพูดถึงว่า24มิถุนาจะเป็นวันชาติคือมันจะเป็นวันชาติได้เนี่ยมันต้องเป็นการดำเนินการโดยรัฐบาล แล้วยิ่งไปกว่านั้น มันต้องถามคนในชาติด้วย
ค่ะ
ไอ้การเปลี่ยนแปลง การปกครองที่เป็นมาตั้งแต่ปี 2475 เราก็ได้ระบอบประชาธิปไตยที่มีรัฐธรรมนูญกษัตริย์อยู่ใต้รัฐธรรมนูญ เพียงแต่กลุ่มของคุณรังสิมันต์โรมเนี่ย
ค่ะ
มองเห็นว่า สถาบันพระมหากษัตริย์นะมีพฤติกรรม ที่เขาเห็นว่าเป็นปัญหา นะแต่ไม่ใช่ว่าคนไทยทุกคนเห็นเหมือนคุณไง
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าคนไทยทุกคนเห็นว่าจะต้องปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ตามแนวทางที่คุณอ้างว่าปฏิรูปกันนะแต่จริงๆมันไม่ใช่การปฏิรูปศาลรัฐธรรมนูญชี้แล้วว่าเป็นการล้มล้าง
อืม
แล้วก็ล่าสุดที่ศาลรัฐธรรมนูญ สอบถามไปที่อัยการสูงสุด
อัยการค่ะ
เพราะว่ามีคนไปยื่นอัยการสูงสุดให้ตรวจสอบ
พิธา
กรณีที่คุณพิธาเอาเรื่องแก้มาตรา112หรือเลิกมาตรา112ไปหาเสียง เฮ้ยแล้วอันเนี้ย ถือว่าเป็นการล้มล้างการปกครองหรือเปล่า มีคนไปยื่นอัยการสูงสุดแต่มันเลยช่วงเวลาที่อัยการจะต้องทำอะไรไปแล้ว
ค่ะ
มันไม่ปรากฏว่าอัยการสูงสุดทำอะไรไง เมื่อวานนี้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยประชุมหารือกันแล้วให้สอบถามไปที่อัยการสูงสุด ว่าอัยการสูงสุดทำอะไรบ้างที่เขาไปยื่น
อืม
ให้ตรวจสอบกรณีคุณพิธาเอาเรื่องแก้112หรือเลิก112ที่ตัวพูดบนเวทีเอาไปหาเสียงเนี่ย
ค่ะ
ตรงนี้แสดงว่าทางศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยให้ติดตามเรื่องนี้ แล้วถ้าเกิดอัยการสูงสุดตอบมาอย่างไรเนี่ย
ค่ะ
ต้องคอยดูว่าศาลจะว่าอย่างไง นั่นแสดงว่าเรื่องนี้เรื่องใหญ่
ค่ะ
นะเพราะถ้าจำได้ศาลรัฐธรรมนูญท่านเคยวินิจฉัยไป คดีที่ อานนท์นำพานะแล้วก็รุ้งปนัสยา นะและพวกไปปราศัยที่ธรรมศาสตร์
ธรรมศาสตร์ค่ะ
คงจำได้ที่ลานพญานาค
อืม
ปฏิรูปสถาบันกษัตริย์10ข้อหนึ่งในนั้นก็คือ
อืม
เลิกมาตรา112แก้รัฐธรรมนูญนะแล้วก็ นิรโทษกรรมคนทำผิด112ด้วย แต่ปรากฏว่าพอมาเป็นพรรคก้าวไกลพิธาเป็นหัวหน้าพรรคนำเสนอเรื่องแก้รัฐธรรมนูญ แล้วก็ไม่ใช่แก้เขียนใหม่ทั้งฉบับ
อืม ค่ะ
นะและแก้112ถ้าแก้ไม่สำเร็จไปยกเลิก และนิรโทษกรรมคดี112ก็ถามว่าเฮ้ยมันคล้ายกันหรือเปล่า อันนี้ต้องพิจารณา แล้วศาลรัฐธรรมนูญที่เคยสั่งวินิจฉัยชี้ขาดผูกพันทุกองค์กรไปแล้วว่า
ค่ะ
ห้าม ไอ้10ข้อที่อ้างปฏิรูปสถาบันเนี่ยมันเป็นการล้มล้างไม่ใช่ปฏิรูป อ้าวแล้วแบบนี้ไอ้สิ่งที่ก้าวไกลหาเสียงเนี่ย มันสอดคล้องหรือมันต่อเนื่องกันหรือเปล่า
อืม ค่ะ
แล้วทำได้ไหม อ้าวทำไปแล้วทีนี้ ถ้าทำไม่ได้แล้วทำไปแล้วใครรับผิดชอบอย่างไร น่าสนใจมากเรื่องนี้นะทีนี้กลับมาที่เปลวสีเงิน เปลวสีเงินนี่ก็พูดถึงเรื่องนี้ นะเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการปกครอง24 มิถุนา ที่รังสิมันต์โรมและพวก เปลวสีเงินใช้คำว่า นี่คุณเหิมเกริมบังอาจ ถึงขั้นจะเอาวันที่คนกลุ่มหนึ่ง รวมหัวกับทหารกบฏกลุ่มหนึ่ง อ้างคำว่าราษฎรบังหน้าเข้าปล้นอำนาจพระมหากษัตริย์ ยึดวังยึดราชทรัพย์ไปแบ่งแย่งกัน จับพระบรมวงศานุวงศ์ไปคุมขังตั้งศาลแล้วฟ้องร้องพระมหากษัตริย์เป็นจำเลยต่อศาลแล้วสถาปนาระบอบประชาธิปไตยอ้างว่าเป็นระบอบเพื่อประชาชนของประชาชนโดยประชาชน แล้วรังสิมันต์โรมจะเอาวันนี้ วันที่ปล้นพระมหากษัตริย์เนี่ยเป็นวันชาติแทนวันที่5 ธันวาคม รังสิมันต์โรมแน่นะว่าคุณกล้าและบังอาจเช่นนี้ นี่เปลวสีเงินถาม รังสิมันต์โรมตอบสิ91 ปีที่ผ่านมาประชาชนคนไหนได้เป็นใหญ่ในแผ่นดินไหม มีอะไรที่เป็นของประชาชนโดยประชาชนเพื่อประชาชน เห็นมีแต่สสในสังคมคนตาบอดไม่กลัวเสือผูกขาดความเป็นใหญ่ในแผ่นดินมาตลอด พอหลอกชาวบ้านผ่านประตูเข้าไปได้ ก็แย่งแบ่งตำแหน่งแบ่งอำนาจเข้าไปโกงกินบ้านกินเมืองแบ่งกัน เปิดบัญชีทรัพย์สินนักการเมืองแต่ละคนรวยเป็นร้อยล้านพันล้าน บางคนเนี่ยไม่ปรากฏที่มาที่ไปว่าเอ๊ะทำธุรกิจอะไร
ค่ะ
นะ เงินเดือนเท่าไหร่ถึงรวยขนาดนั้น ชาวบ้าน91 ปีตั้งแต่ต้นโคตรนับจาก24 มิถุนา57 75 2475 ทำนาไร่ทำนาหาเช้ากินค่ำรุ่นสู่รุ่นจนถึงวันนี้27 มิถุนา66 แล้ว ชาวบ้านยัง หน้าง้ำ จนจ่อหาเช้ากินค่ำเหมือนเดิม ตกลงระหว่างนักการเมืองชาติชั่ว กับประชาชนสุจริตฝ่ายไหนที่เป็นใหญ่ในแผ่นดิน ส่วนก้าวไกล วางตำแหน่งเป็นคนรุ่นใหม่จะนำชาติไปสู่ศตวรรษใหม่หยามคนรุ่นเก่าว่าตกยุคค่ำครึทำประเทศล้าหลัง แล้วบนเวทีสัมมนาที่ธรรมศาสตร์ ปลุกระดม มีนักวิชาการ นะ แล้วคุณเปลวก็ให้ฉายาเอาไว้
ค่ะ
นะรุ่นใหม่เห็นอยู่มีเพนกวิน ขึ้นไปนั่งหน้า เหลือ2 นิ้วในฐานะผู้เสวนา ในขณะที่รุ่นใหม่ปลุกผีคณะราษฎรเมื่อ91 ปีที่พาสังคมล้มเหลวขึ้นมาเป็นอนาคตแล้วดูคนรุ่นเก่าบ้างสิ แล้วเปลวสีเงินก็เลยยกตัวอย่าง นะรุ่นใหม่ที่อ้างตัวเป็นคนรุ่นใหม่เนี่ยย้อนเวลากลับไปโน่นเลย
อืม
จะวนกลับไป2475อยู่นั่นน่ะ
2475 อืม
แต่ไอ้คนที่ถูกโจมตีว่าเป็นไดโนเสาร์เปลวสีเงินก็ยกขึ้นมาเนี่ยดูสิล่าสุดนะรายงานประเมินความก้าวหน้าในการขับเคลื่อนตามเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของประเทศสมาชิก UN 193 ประเทศ นะทางรองโฆษกไตรสุรีเนี่ยเอานี่มารายงาน
ค่ะ
ปีล่าสุดปี 66 ของไทยขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ 43 จากประเทศทั้งหมด 166 ประเทศที่จัดอันดับดีขึ้น นะ จากปีที่แล้วอยู่อันดับที่ 44 ขยับขึ้นมาอีกหนึ่งอันดับ
อืม
เปลวสีเงินบอกว่ารังสิมันต์โรม 91 ปีผีคณะราษฎรโมเดลก้าวไกล เจอ 8 ปีของพี่ตู่ UN ยกนิ้วให้ พัฒนาก้าวหน้าก้าวไกลถึง 17 ด้าน ยังจะบอกว่าเผด็จการล้มเหลวอยู่ไหม อันนี้คือตัวอย่างอันหนึ่งที่คุณเปลวยกขึ้นมาเท่านั้น
ค่ะ
ทิ้งท้ายเปลวสีเงินบอก 91 ปี วิญญาณผีคณะราษฎรเข้าสิงพวกล่มชาติ 8 ปี รัฐบาลประยุทธ์ทำบุญล้างป่าช้าให้ชาติ นี่คือบทสรุปฮะชาติชั่วอย่ามั่ววันชาติ 71 91 ปีปลุกผีวิญญาณคณะราษฎรเข้าสิงพวกล่มชาติ แต่ 8 ปีที่ผ่านมารัฐบาลประยุทธ์เหมือนทำบุญล้างป่าช้าให้ชาติ นะบทความเปลวสีเงินคนปลายซอยวันนี้ อ่านไม่ได้ทุกตัวอักษรนะ อันนี้แนะนำใครสนใจเนี่ยต้องไปตามอ่าน
ดุเดือดมาก
ในไทยโพสต์เว็บไซต์ด้วยตนเองฮะ
ค่ะ
จะมีถ้อยคำซึ่งผมเป็นเด็กผมอ่านไม่ได้ ต้องเป็นระดับอาวุโสอย่างคุณเปลวแต่ถือว่าเป็นคำเตือนของคอลัมนิสต์อาวุโสเพราะประเด็นที่มีการพูดคุยกันนะมันเป็นเรื่องใหญ่ มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆ ถ้าเป็นวงวิชาการพูดคุยกันนะได้แต่ถ้าเมื่อไหร่เอาไปพูดแล้วในเชิงปลุก นะมันจะเกิดปัญหาตามขึ้นมาทันที คนที่ไปเชื่อแล้วอิน แล้วพยายามย้อนกลับไปประวัติศาสตร์เอากลับมาขัดแย้งกันในปัจจุบัน มันเกิดประโยชน์อะไรหรือ ทั้งๆที่ตอนนี้ก็ตัวแทนก้าวไกลก็กำลังจะไปเป็นสสในสภา แล้วจะทำอะไรตรวจสอบมีอำนาจหน้าที่